สวัสดีครับพวกเรา Smallest นะครับ ตอนนี้กำลังมาเดินมาซื้อผัดไทยไปกินที่ห้องซ้อมมัน มาดูว่าคนเยอะมากอย่างเยอะเลยนะครับ พบกับบอลครับ ใช่ครับ เอารับอะไรดีครับ
นี่เราก็มาถึงแล้วครับ ร้านผัดไทยป้าพยองนะครับ
ชีวิตเธอเป็นเช่นไร
เอาอะไรเอาอะไร
เธอที่มีฉัน
เอาผัดไทยสิ
เข้าใจเธอเสมอ
เหลืออะไรบ้างครับ
บนถนนหนทางที่แสนไกล อย่าไปไว้วันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
เมื่อกี้ผมสั่งผัดไทยนะ ผมบอกเอาผัดไทยสี่กล่องหมดแล้วค่ะแล้วมีอะไรครับมีแต่ผัดไทย
แม้
โอเคครับงั้นเราผัดไทยสี่กล่อง
เธอล้มพลังพลาดอะไรยังไงแต่ฉัน
อ้าวสามครับสาม
ก็พร้อมจะยอม
ตอนนี้เอาในเมื่อสั่งแล้วต้องกินนะครับ
อุปสรรคก็ให้รักบังเกิดจงมั่นใจเธอฉันเองจะไม่ไป
ไปดูที่นั่งครับ ตอนนี้เราจะพากันไปดูที่นั่งนะครับ
ไหน
ที่นั่งเฉพาะ
ต่างๆให้มันแล้วไปเธอ
ทุกคนครับ ที่นั่งเฉพาะทุกคน
ให้รักบาง
ไม่มีพิเศษนะครับไม่มีที่นั่ง VIP
เรื่องราวที่วุ่นวาย
ตอนนี้ฝรั่งเยอะมากครับ ฝรั่งครับกิโลละ10 บาทครับ ชม
อย่าไปฟังเสียงคนนับร้อยพัน
ดูได้ครับว่า ตอนนี้ บรรยากาศแบบ
เธอแค่ฟังฉัน
เยอะมาก
ที่ฟังเธอเสมอ
แถวนี้ก็มีตั้งแต่ร้านเหล้าพวกร้านบาร์อะไรครับ
บนถนนหนทางที่แสนไกล อย่าไปไว้วันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
ตอนนี้พวกเราก็ กำลังจะเดินทางกลับไปที่ร้าน ผัดไทยเหมือนเดิมครับ
เธอล้มพลังพลาดอะไรยังไงแต่ฉัน
ไปทำไมครับไม่ได้ไปทำไมครับไป เอา
ก็พร้อมจะยอมอภัย
อ๋อครับรายการ Smallest เรื่องรั่วๆครับ
ก็ให้รักบ้านเกิด
ครับ
จงมั่นใจ
ดูอาหารตรงนู้นนะครับ
เธอฉันเองจะไม่ไป
อ้าวอกหักวัน
ไหน
อกหักครับก็ต้องมากินผัดไทย
มันแล้วไปเธอ
ตามใจครับนี่ครับ
ให้รักบ้านเกิดท่ามกลางเรื่องราวที่วุ่นวาย
ใน
ไม่ได้ครับช่วงนี้คือ
ขอ
เราตกอับนะครับ
ตอนแรกผมนึกว่าฟรีแล้ว
ไม่ใช่ฟรีครับไม่ใช่ฟรีครับ อันนี้คือเขาแบบกักอะไรนิดหน่อยคือแบบ เอามา เอากล่องครับ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินกันที่ห้องซ้อมต่อแล้วก็ เราก็จะซัดดนตรีกันต่อนะครับ
ตอนเอาให้ไปแล้ว40กระเป๋าผมตอนนี้ไม่เคยตกน้ำครับ แห้งเลยครับ
ก็ให้รัก
ตอนนี้ ประชากรก็เยอะมากครับ เรามาอยู่ฝ่ายนี้ดีกว่าจะได้เห็นขั้นตอนการเขาทำ
สิ่งต่างๆให้มันแล้วไปเธอ
อย่างนี้ครับได้กลิ่นไหมครับได้กลิ่นไหม อย่าให้ดมกลิ่น บอกครับด้วยครับสาวๆแถวนี้เยอะมาก
จงมั่นใจเธอ ฉันเองฉันไม่ไปไหน สิ่งต่างๆให้มันแล้วไปเธอ
ตรงที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้นี่เองครับ
กลางเรื่องราวที่วุ่นวาย
มาดูกันที่หลังร้านครับ มีหมามาด้วยครับมีหมามาด้วยครับ
อย่าถ่ายเลยครับกูอายแล้วครับ ดูมันยืนกันแบบ
ดูครับ S Rock and Roll ครับ มาทำเพื่ออะไรครับ เล่น
มาเพื่อกล้วยสแตม
มากับกล้วยกระแตมครับเอ็นโลเอ็นโล
กล้วย
มันไม่ใช่หน้าที่ของผมเลยอะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะถือให้เพื่อนทำไมทำไมไม่ถือเอง เออคุณถ่ายอะไรของคุณโอเคครับงั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะซื้อผัดไทยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปห้องซ้อมต่อ
เผ็ดแล้วครับยังไม่กินเลย
หูฟังแต่เธอไม่ยังคิดไอ้ฉันจะถูกจะผิดชีวิตแขวนอยู่บนปากใคร ก็ไม่รู้